คุณเคยรู้สึกไหมว่าคำพูดของใครบางคนเหมือนเข็มเล็กๆที่มองไม่เห็น คอยทิ่มแทงลงในใจทีละนิด ทีละนิด จนวันหนึ่ง คุณตื่นขึ้นมาพร้อมกับความรู้สึกว่างเปล่า และเหนื่อยล้าเกินกว่าจะทน อารยาเคยเป็นผู้หญิงที่สดโลกของเธอ เต็มไปด้วยสีสันและเสียงหัวเราะคอนโดมิเนียมใจกลางกรุงเทพ ที่เธอแชร์กับธนินแฟนหนุ่มที่ดูดีมีเส้น และมีหน้าที่การงานมั่นคง ควรจะเป็นรังรักอันแสนอบอุ่น แต่พักหลังมานี้ อากาศภายในห้องสี่เหลี่ยม กลับหนักอึ้งขึ้นทุกวันเช้าวันหยุดสุดสัปดาห์หนึ่ง อารยาฮัมเบิงเบาขณะทอดไข่ดาวในครัว กลิ่นหอมของกาแฟสดผสมกับกลิ่นเนยจางๆควรจะสร้างบรรยากาศผ่อนคลาย แต่แล้วธนินก็เดินเข้ามากอดเธอจากด้านหลังเสียงทุ้มนุ่มกระซิบข้างหู หอมจังเลยครับ แต่ที่รักไข่แดงเกือบแตกแน่ คราวหน้าเบาไฟกว่านี้หน่อยดีไหม อารยาชะงัก ยิ้มบางๆตอบกลับไป อือ ได้สิคะ แม้ในใจจะรู้สึกเหมือนถูกตำหนิเล็กเต้งเธอก็ปัดมันทิ้งไป เขาคงแค่แนะนำ แค่หวังดีบนโต๊ะอาหาร ธนินเล่าเรื่องงานของเขาอย่างออกรส อารยาตั้งใจฟัง พยักหน้าเป็นระยะ เมื่อเขาถามถึงแผนวันหยุดเธอลองเสออยาอยากไปเดินเล่นตลาดน้ำแถวตลิ่งชัน เห็นรีวิวในเน็ตน่าสนใจดีคะ ธนินทำหน้าครุ่นคิด ตลิ่งชันเหรอ รถติดน่าดูเลยนะ ยิ่งเสาร์อาทิตย์แบบนี้จะไหวหรอ ไปหาอะไรกินง่ายๆแถวสยามไม่ดีกว่าหรอ เขาไม่ได้ปฏิเสธตรงๆ แต่คำพูดของเขาก็ทำให้อารยารู้สึกลังเลและหมดความกระตือรือร้นไปเสียดื้อวีสุดท้ายพวกเขาก็ลงเอยด้วยการดูหนังในห้างสรรพสินค้าใกล้คอนโนดเหมือนเคย ตกเย็น อารยาคุยโทรศัพท์กับพิมพ์ เพื่อนสนิทที่คบกันมาตั้งแต่สมัยมหาวิทยาลัย พิมพ์ชวนไปคาเฟ่เปิดใหม่ซอยอารี ไปสิแก บรรยากาศดี เค้กอร่อยมาก เออ ขอดูก่อนนะ ต้องถามพี่ธนินก่อนว่าเขามีแผนอะไรหรือเปล่า อารยาตอบเสียงอ่อย พิมพ์เงียบไปครู่หนึ่งก่อนจะพูดเรียบเพียแกต้องขออนุญาตแฟนทุกเรื่องเลยเหรออารยา คำถามนั้นแทงใจดำ แต่อารยาก็ทำได้แค่หัวเราะแห้งแท่งกลบเกลื่อน หลายสัปดาห์ต่อมา ข่าวดีที่รอคอยก็มาถึง อารยาได้รับการโปรโมทเป็นหัวหน้าทีมคนใหม่ เธอดีใจจนแทบเก็บอาการไม่อยู่ รีบโทรหาธนินทันที ที่หัวหน้าแจ้งข่าว พี่ธนิน ยาได้โปรโมทแล้วนะ ดีใจมากเลยหรอครับ เก่งจังเลยนะที่รัก น้ำเสียงของธนินฟังดูยินดี แต่ประโยคถัดมากลับเหมือนน้ำเย็นราดลงบนกองไฟ แต่ตำแหน่งนี้ความรับผิดชอบสูงนะ งานคงหนักขึ้นเยอะเลย จะไหวแน่นะ ความรู้สึกเหมือนถูกตบหน้าชาติใหญ่ ความดีใจมลายหายไปในพริบตา เหลือเพียงความน้อยใจและคำถามที่ดังอยู่ในหัว ทำไมต้องพูดแบบนี้ เธอพยายามบอกตัวเองว่าเขาคงเป็นห่วง แต่ลึกๆแล้วคำพูดนั้นกรีดลึกกว่าที่คิด นับจากวันนั้น อารยาเริ่มสังเกตคำแนะนำและความหวังดี ของธนินมากขึ้นมันมักจะมาในรูปแบบคล้ายๆกันเสมอ ตอนไปเลือกซื้อโซฟาตัวใหม่สำหรับคอนโดอารยาถูกใจโซฟาสีครีมตัวหนึ่งที่ดูอบอุ่นน่านั่ง ตัวนี้สวยนะ พี่ธนินนุ่มด้วย ธนินเดินวนรอบโซฟากอดอกมองด้วยสายตาประเมน มันก็สวยนะ แต่สีอ่อนไปหน่อยมั้งเลอะง่ายจะตายไป อีกอย่าง สไตล์มันดูไม่ค่อยแพงเลยนะ ไม่เข้ากับห้องเราหรอก เชื่อพี่สิ สุดท้ายพวกเขาก็ได้โซฟาหนังสีเข้มที่ธนินเป็นคนเลือก แม้อารยาจะไม่ได้ชอบมันเท่าไหร่ แต่เธอก็ไม่อยากเถียง เมื่อไปทานข้าวเย็นกับกลุ่มเพื่อนของธนิน บทสนทนาเป็นไปอย่างสนุกสนาน จนกระทั่งมีการพูดคุยถึงประเด็นทางสังคมเรื่องหนึ่ง อารยาแสดงความคิดเห็นตามที่เธอรู้สึก แต่ยังไม่ทันจะพูดจบ ธนินก็แทรกขึ้นมาด้วยรอยยิ้ม อารยาเขาชอบคิดอะไรพอฝันนะครับ อย่าไปถือสาเขาเลย สรุปง่ายๆ ก็คือ สไตล์มันดูไม่ค่อยแพงเลยนะ ไม่เข้ากับห้องเราหรอก เชื่อพี่สิ สุดท้ายเขาก็ได้โซฟาหนังสีเข้มที่ธนินเป็นคนเลือก แม้อารยาจะไม่ได้ชอบมันเท่าไหร่ แต่เธอก็ไม่อยากเถียง เมื่อไปทานข้าวเย็นกับกลุ่มเพื่อนของธนิน บทสนทนาเป็นไปอย่างสนุกสนาน แล้วเขาก็รวบรัดตัดความในแบบของตัวเอง ทิ้งให้อารยานั่งหน้าชา รู้สึกเหมือนตัวเองเป็นตัวตลกในวงสนทนา มีอยู่ช่วงหนึ่งที่อารยาเครียดเรื่องงานมากจนนอนไม่หลับ เธออยากระบายความรู้สึกให้ใครสักคนฟัง จึงตัดสินใจเล่าให้ธนินฟังในคืนหนึ่ง ขณะที่เขากำลังดูฟุตบอล พี่ธนิน ช่วงนี้ยายเครียดเทียดเรื่องงานจังเลย รู้สึกกดดันมาก ธนินละสายตาจากจอทีวีแวบหนึ่ง เฮ้อเหรอ เรื่องแค่นี้เองนะ ใครๆเขาก็เจอกันทั้งนั้นแหละ อย่าคิดมากสิ เดี๋ยวก็ผ่านไป เขาพูดเหมือนมันเป็นเรื่องเล็กน้อย ก่อนจะหันกลับไปสนใจเกมต่อ ท่าทีไม่ใส่ใจนั้นทำให้อารยารู้สึกโดดเดี่ยวและไร้ค่า เธอเรียนรู้ที่จะเก็บงำความรู้สึกของตัวเองไว้ ไม่ปริปากบ่นอะไรอีกบางครั้ง ความผิดพลาดเล็กน้อยก็กลายเป็นเรื่องใหญ่ได้ เมื่ออยู่กับธนินวันหนึ่ง อารยาลืมจ่ายบิลค่าอินเทอร์เน็ตทำให้เน็ตถูกตัดชั่วคราว ธนินกลับมาจากทำงานและพบว่าใช้เน็ตไม่ได้ เขาก็หันมาต่อว่าเธอทันที พี่บอกแล้ว ใช่ไหม ว่าให้เช็คบิลดีทำไมถึงปล่อยให้โดนตัดได้เนี่ย เรื่องแค่นี้เอง ใครๆเขาก็เจอกันทั้งนั้นแหละ อย่าคิดมากสิ เดี๋ยวก็ผ่านไป เขาพูดเหมือนมันเป็นเรื่องเล็กน้อย ก่อนจะหันกลับไปสนใจเกมต่อ ท่าทีไม่ใส่ใจนั้นทำให้อารยารู้สึกโดดเดี่ยวและไร้ค่า ก็เพราะเธอไม่รอบคอบไป เรื่องมันถึงเป็นแบบนี้ ทั้งที่มันเป็นความผิดพลาดที่เกิดขึ้นได้ และเขาก็ไม่เคยช่วยเธอจัดการเรื่องบิลต่างเลยสักครั้ง ความอึดอัดใจเริ่มก่อตัวหนาขึ้นเรื่อย เหมือนเมฆดำที่ตั้งเค้าก่อนฝนตกหนัก อารยาตัดสินใจนัดเจอพิมพ์ที่คาเฟ่เจ้าประจำย่านทองหล่อ บรรยากาศสบายของร้านกาแฟช่วยให้เธอผ่อนคลายลงได้บ้าง แกดูมองมองไปนะ อารยาช่วงนี้มีเรื่องไม่สบายใจหรือเปล่า พิมพ์ถามขึ้นหลังจากสังเกตสีหน้าเพื่อนอยู่นาน อารยาถอนหายใจยาว เล่าความรู้สึกที่อัดอั้นและความสับสนเกี่ยวกับคำพูดและการกระทำของธนินให้เพื่อนฟัง พิมพ์ตั้งใจฟังอย่างเงียบ ไม่ตัดสิน แต่แววตาเต็มไปด้วยความเห็นใจ แกสังเกตไหมอารยา พิมพ์พูดขึ้นหลังจากอารยาเล่าจบ ว่าเขาชอบพูดให้รู้สึกผิด หรือรู้สึกว่าตัวเองไม่เก่ง ไม่ดีพอ ตลอดเลย อารยามองหน้าเพื่อน แกก็คิดเหมือนกันนะหรอ ฉันนึกว่าฉันคิดมากไปเองเสียอีก ไม่หรอก นี่มันไม่ใช่เรื่องปกติแล้วนะ มันคือการไม่ให้เกียรติกันชัดตันคำพูดพวกนั้นมันเหมือนยาพิษอ่อนทอน ที่คอยซึมเข้าไปทำลายความมั่นใจของแกทีละน้อย แกมีค่ามากกว่าจะให้คนมาพูดจาบั่นทอนแบบนี้นะเว้ยคำพูดตรงไปตรงมาของพิมพ์เหมือนกระตุกให้อารยาตื่นจากภวังค์คืนนั้นอารยาหลับมาที่คอนโดพร้อมกับความคิดที่สับสนวุ่นวาย เธอเริ่มทบทวนเหตุการณ์ต่างๆที่ผ่านมาคำพูดของธนินที่เคยคิดว่าแค่หวังดี ตอนนี้มันฟังดูเหมือนการควบคุมและการดูแคลน เธอเริ่มจดบันทึกคำพูดเหล่านั้นลงในสมุดเล่มเล็กๆที่ซ่อนไว้ในลิ้นชักหัวเตียง ยิ่งเขียนยิ่งเห็นรูปแบบที่ชัดเจนขึ้น ความขัดแย้งภายในตัวอารยาทวีความรุนแรงขึ้น ด้านหนึ่งคือความรักและความผูกพันที่มีต่อธนินผู้ชายที่เคยอ่อนโยนและทำให้เธอหัวเราะได้ แต่อีกด้านคือความเจ็บปวดเหนื่อยล้าและความรู้สึกไร้ตัวตนที่เพิ่มมากขึ้นทุกวัน เธอเริ่มนอนไม่หลับฝันร้ายถึงเหตุการณ์ที่ถูกธนินตำหนิหรือทำให้เสียใจประสิทธิภาพในการงานลดลงอย่างเห็นได้ชัด จนหัวหน้าเริ่มสังเกตเห็นความผิดปกติอารยารวบรวมความกล้าลองพูดกับธนินอย่างเปิดอกในเย็นวันหนึ่ง พี่ธนินคะ ฉันนึกว่าฉันคิดมากไปเองเสียอีก ไม่หรอกนี่มันไม่ใช่เรื่องปกติแล้วนะ มันคือการไม่ให้เกียรติกันชัดๆคำพูดพวกนั้นมันเหมือนยาพิษอ่อนจันที่ค่อยซึมเข้าไปทำลายความมั่นใจของแกทีละน้อย แกมีค่ามากกว่าจะให้ใครมาพูดจาบั่นทอนแบบนี้นะเว้ย คำพูดตรงไปตรงมาของพิมพ์เหมือนกระตุกให้อารยาตื่นจากภวังค์ คืนนั้น อารยาหลับมาที่คอนโดพร้อมกับความคิดที่สับสนวุ่นวาย เธอเริ่มทบทวนเหตุการณ์ต่างๆที่ผ่านมา คำพูดของธนินที่เคยคิดว่าแค่หวังดี ตอนนี้มันฟังดูเหมือนการควบคุมและการดูแคลน เธอเริ่มจดบันทึกคำพูดเหล่านั้น ลงในสมุดเล่มเล็กๆที่ซ่อนไว้ในลิ้นชักหัวเตียง ยิ่งเขียนยิ่งเห็นรูปแบบที่ชัดเจนขึ้น ความขัดแย้งภายในตัวอารยาทวีความรุนแรงขึ้น ยารู้สึกไม่ค่อยดีเลยกับคำพูดบางอย่างของพี่ช่วงนี้ มันทำให้ยารู้สึก ยังไม่ทันที่เธอจะพูดจบ ธนินก็ขมวดคิ้วสวนกลับมาด้วยน้ำเสียงหงุดหงิด หา พูดเรื่องอะไร คิดมากไปเองหรือเปล่า ยา พี่ก็แค่แนะนำตามประสาคนรักกัน ใครฟริงเขาก็พูดกันแบบนี้ทั้งนั้นแหละ อย่าหาเรื่องทะเลาะได้ไหม พี่เหนื่อยจากงานมาทั้งวันแล้ว คำตอบของเขาปิดประตูทุกบานที่อารยาพยายามจะเปิดออกเพื่อสื่อสาร เธอเงียบไปรู้สึกเหมือนตัวเองเป็นฝ่ายผิดที่คิดมากและหาเรื่อง ทั้งที่เธอแค่ต้องการความเข้าใจและการรับฟังกำแพงที่มองไม่เห็นก่อสูงขึ้นและหนาขึ้นระหว่างคนสองคน คอนโดที่เคยอบอุ่นกลายเป็นพื้นที่อึดอัดที่อารยาไม่อยากกลับมาอากาศภายในห้องเหมือนจะขาดออกซิเจน เธอเริ่มใช้เวลาอยู่นอกบ้านมากขึ้นทำงานล่วงเวลาโดยไม่จำเป็น หรือไปหาพิมพ์บ่อยขึ้น เพียงเพื่อหลีกเลี่ยงการเผชิญหน้ากับบรรยากาศตึงเครียด และคำพูดที่อาจทำร้ายจิตใจเธอได้ทุกเมื่อ แต่แล้วอารยาพบแสงสว่างเล็กๆที่ปลายอุโมงค์เธอ ค้นพบความฝันที่อยากทำมานาน นั่นคือการสมัครเรียนคอร์สทำขนมออนไลน์อย่างจริงจัง เธอรักการขนมมาตลอด แต่มักจะถูกธนินพูดให้เคยไว้เคว่าเสียเวลาเปล่า หรือทำกินเองก็พอแล้วมั้ง จะไปเรียนทำไม ครั้งนี้อารยาตัดสินใจแล้ว เธอจะไม่ยอมให้ใครมาดับฝันของเธออีก เธอค้นหาข้อมูลคอร์สเรียน เปรียบเทียบราคาและเนื้อหาอย่างละเอียด พี่ก็แค่นำตามประสาคนรักกันคลีเขาก็พูดกันแบบนี้ทั้งนั้นแหละ อย่าหาเรื่องทะเลาะได้ไหม พี่เหนื่อยจากงานมาทั้งวันแล้ว คำตอบของเขาปิดประตูทุกบานที่อารยาพยายามจะเปิดออกเพื่อสื่อสาร เธอเงียบไป รู้สึกเหมือนตัวเองเป็นฝ่ายผิดที่คิดมากและหาเรื่อง ทั้งที่เธอแค่ต้องการความเข้าใจและการรับฟังกำแพงที่มองไม่เห็นก่อตัวสูงขึ้นและหนาขึ้นระหว่างคนสองคน คอนโดที่เคยอบอุ่นกลายเป็นพื้นที่อึดอัด ที่อารยาไม่อยากกลับมาอากาศภายในห้องเหมือนจะขาดออกซิเจน เธอเริ่มใช้เวลาอยู่นอกบ้านมากขึ้น ทำงานล่วงเวลาโดยไม่จำเป็น หรือไปหาพิมพ์บ่อยขึ้น เพียงเพื่อหลีกเลี่ยงการเผชิญหน้ากับบรรยากาศตึงเครียด และคำพูดที่อาจทำร้ายจิตใจเธอได้ทุกเมื่อ แต่แล้วอารยาก็พบแสงสว่างเล็กๆที่ปลายอุโมงค์เธอค้นพบความฝันที่อยากทำมานานนั่นคือการสมัครเรียนคอร์สทำขนมออนไลน์อย่างจริงจัง เธอรักการขนมมาตลอด แต่มักจะถูกธนินพูดให้เคยเคว่าเสียเวลาเปล่า และตัดสินใจสมัครเรียนคอร์สหนึ่งที่ดูน่าสนใจที่สุด เธอรู้สึกตื่นเต้นและมีความหวังขึ้นมาอีกครั้ง เป็นความรู้สึกที่ห่างหายไปนาน เย็นวันนั้น เธอบอกข่าวนี้กับธนินด้วยน้ำเสียงที่พยายามให้เป็นปกติที่สุด พี่ธนินค่ะ ยาสมัครเรียนทำขนมออนไลน์ไปแล้วนะ เริ่มเรียนอาทิตย์หน้าค่ะ ธนินเงยหน้าจากจอโน้ตบุ๊กเลิกคิ้วสูง แววตาชายแววไม่พอใจอย่างชัดเจน เรียนทำขนม เอาจริงดิ พี่นึกว่าพูดเล่นเสียอีก จะเรียนไปทำไมยา เสียเวลาเปล่าตาน เอาเวลาไปทำอย่างอื่นที่มีประโยชน์ดีกว่าไหม ยารักการทำขนมค่ะพี่ธนิน ยาอยากเรียนรู้เพิ่มเติม มันเป็นความสุขของยา อารยาตอบกลับ พยายามควบคุมเสียงไม่ให้สั่น ความสุขเหรอ ธนินหัวเราะยัน เพ้อเจ้อหรือเปล่า ยาทำขนมมันจะไปสร้างรายได้อะไรได้ ทำกินเล่นๆนะพอได้ แต่จะไปเรียนจริงจังเนี่ยนะ คิดดีแล้วเหรอ พี่ว่ามันไร้สาระ ว่าคำว่า ไร้สาระ เหมือนค้อนปอนที่ทุบลงกลางใจอารยาอย่างจัง ความฝันเล็กๆที่เธอเพิ่งจะกล้าปัดฝุ่นขึ้นมา ถูกเหยียบย่ำอย่างไร้ค่าด้วยคำพูดเพียงไม่กี่คำจากคนที่เธอรัก ทำไมพี่ต้องพูดจาดูถูกความฝันของยาด้วย น้ำเสียงของอารยาสั่นเครือ แต่แฝงความกุนโกรธที่ไม่เคยแสดงออกมา มันอาจจะดูไร้สาระในสายตาพี่ แต่มันมีความหมายกับยามากนะ ก็มันไร้สาระจริงๆ นี่หว่าธนินขึ้นเสียงเริ่มมีอารมณ์ ผู้หญิงอย่างเธอเนี่ยนะจะไปทำอะไรเป็นชิ้นเป็นอันได้ ขนาดเรื่องง่ายกายในบ้านยังจัดการไม่ได้เลย แล้วนับประสาอะไรกับการไปเรียนทำขนมปัญญาอ่อนนี่ ความอดทนของอารยาสิ้นสุดลงนั้นวินาทีนั้นฟางเส้นสุดท้ายขาดพึง หยดน้ำตาที่พยายามกลั้นไว้ไหลทะลักออกมา แต่ครั้งนี้ไม่ใช่หยดน้ำตาแห่งความเสียใจหรือน้อยใจ มันคือหยดน้ำตาแห่งความโกรธและความผิดหวังที่ปะทุออกมาพร้อมกับความเข้มแข็งที่ไม่เคยมีมาก่อน พอแล้วพี่ธนิน พอได้แล้ว อารยาสะบัดหน้าปาดน้ำตาทิ้งอย่างลูกวูก อย่าทนฟังคำพูดดูถูกคำพูดบั่นทอนจิตใจของพี่มามากพอแล้วนะ ธนินดูตกตะลึงไปชั่วขณะ อาจจะเพราะไม่เคยเห็นอารยาในมุมนี้มาก่อน อย่า นี่เธอ ใช่ ยาทนมาตลอด ยอมให้พี่กด ยอมให้พี่ตัดสิน ยอมให้พี่ทำเหมือนยามีค่าอะไรเลย เพียงเพราะยารักพี่และอยากรักษาความสัมพันธ์นี้ไว้ อารยาสูดอากาศหายใจลึกพยายามรวบรวมสติ แต่ตอนนี้ยาไม่ไหวแล้ว คำพูดของพี่มันทำร้ายยาเกินไป มันทำให้ยาเกลียดตัวเอง ทำให้ยาสงสัยในคุณค่าของตัวเอง เธอมองลึกเข้าไปในดวงตาของธนิน ดวงตาที่เคยเต็มไปด้วยความรัก บัดนี้กลับว่างเปล่าและเย็นชา ความฝันของยาการทำขนมมันอาจจะเล็กน้อยสำหรับพี่ แต่มันคือสิ่งหล่อเลี้ยงจิตใจยาในตอนนี้ มันคือสิ่งเดียวที่ทำให้ยายังรู้สึกว่าตัวเองมีตัวตนอยู่บ้าง แต่พี่กลับเหยียบย่ำมันอย่างไร้เยื่อใย ยา ธนินพยายามจะพูดอะไรบางอย่าง อาจจะเป็นคำขอโทษ หรืออาจจะเป็นคำแก้ตัว แต่สายเกินไปแล้ว ถ้าพี่ไม่สามารถเคารพในสิ่งที่ยาเป็น ไม่สามารถยินดีกับความสุขเล็กๆของยาได้ ไม่สามารถสนับสนุนความฝันของยาได้ เราก็อยู่ด้วยกันไม่ได้อีกต่อไปแล้วพี่ธนิน อารยาพูดประโยคสุดท้ายออกมาด้วยน้ำเสียงที่สงบนิ่งอย่างน่าประหลาด ความสั่นเครือหายไป เหลือเพียงความเด็ดเดี่ยวที่ฉายชัดในแววตา ธนินยืนนิ่ง อ้าปากค้างเหมือนถูกสาปให้เป็นหิน เขาอาจจะโกรธ อาจจะเสียใจ หรืออาจจะไม่เข้าใจเลยว่าเกิดอะไรขึ้น แต่สำหรับอารยามันไม่สำคัญอีกต่อไปแล้ว เธอก้าวถอยหลัง หันหลังให้กับเขา และเดินเข้าห้องนอนอย่างเงียบๆแต่ทุกย่างก้าวเต็มไปด้วยความหมาย มันคือก้าวแรกของการเดินออกจากกรงที่มองไม่เห็นกรงที่สร้างขึ้นจากคำพูดและการควบคุมคืนนั้น อารยาไม่ได้นอนร้องไห้เธอใช้เวลาทั้งคืน เก็บข้าวของที่จำเป็นใส่กระเป๋าเดินทางใหญ่สมุดบันทึกเล่มเล็ก ถูกเก็บไว้ ในที่ที่หยิบง่ายที่สุด มันคือหลักฐานของการเดินทางอันเจ็บปวด และเป็นเครื่องเตือนใจถึงบทเรียนราคาแพงที่เธอได้รับเช้าวันรุ่งขึ้น อารยาเดินออกจากคอนโดโดยยังไม่หันกลับไปมองท้องฟ้ากรุงเทพ ยังคงเป็นสีเทาม่นเหมือนทุกวัน แต่ในใจของอารยากลับรู้สึกเหมือนมีแสงสว่างรำไรสาดส่องเข้ามาเป็นครั้งแรกในรอบหลายปี เธอโทรหาพิมพ์ พิมพ์ เราก็อยู่ด้วยกันไม่ได้อีกต่อไปแล้วพี่ธนิน อารยาพูดประโยคสุดท้ายออกมาด้วย น้ำเสียงที่สงบนิ่งอย่างน่าประหลาด ความสั่นเครือหายไป เหลือเพียงความเด็ดเดี่ยวที่ฉายชัดในแววตา ธนินยืนนิ่ง อ้าปากค้าง เหมือนถูกสาปให้เป็นหิน เขาอาจจะโกรธ อาจจะเสียใจ หรืออาจจะไม่เข้าใจเลยว่าเกิดอะไรขึ้น แต่สำหรับอารยา มันไม่สำคัญอีกต่อไปแล้ว เธอก้าวถอยหลัง หันหลังให้กับเขา ฉันออกมาแล้วนะ เสียงปลายสายเงียบไปครู่หนึ่ง ก่อนจะตอบกลับมาด้วยความอบอุ่น ดีแล้วอารยา แกทำถูกแล้ว ไม่ว่าแกจะตัดสินใจยังไงต่อไป ฉันอยู่ตรงนี้นะ อารยายิ้มทั้งน้ำตา ขอบใจนะ สัปดาห์ต่อมา อารยาเช่าอพาร์ตเมนต์เล็กๆแห่งหนึ่งในย่านที่ไม่ไกลจากที่ทำงานเก่า ห้องพักไม่ได้หรูหราเหมือนคอนโดของธนิน แต่มันเป็นพื้นที่ ของเธออย่างแท้จริง ไม่มีสายตาคอยจับผิด ไม่มีคำพูดคอยบั่นทอน ยังคงเรียนทำขนมออนไลน์ต่อไปในครัวเล็กๆ ที่มุมห้องกลิ่นหอมของเนยและน้ำตาลฟุ้งกระจาย เธอลองผิด ลองถูกหัวเราะให้กับความผิดพลาดของตัวเองและความสุขกับเค้กชิ้นเล็กที่เธอทำสำเร็จด้วยสองมือของตัวเอง เย็นวันหนึ่งหลังจากเลิกงานอารยานั่งอยู่ริมหน้าต่างห้องพัก มองดูแสงไฟจากตึกสูงระฟ้าของกรุงเทพที่ส่องสว่างยามค่ำคืน เธอยังคงรู้สึกเจ็บปวดกับความสัมพันธ์ที่เพิ่งจบลง แต่ความรู้สึกนั้นไม่ได้ครอบงำเธอเหมือนเมื่อก่อน อีกแล้ว เธอหยิบสมุดบันทึกเล่มเล็กขึ้นมาเปิดไปหน้าสุดท้ายที่ว่างเปล่าแล้วจดปากกาลงไป บทเรียนที่สำคัญที่สุดที่ฉันได้เรียนรู้คือการรักและเคารพตัวเอง